สวัสดีครับ ชื่อนายรัฐภูมิ โสรัตน์ วันนี้จะมาพูดหน่วยที่ 3 โลหะนอกจำพวกเหล็ก สรุปสาระสำคัญ โลหะนอกจำพวกเหล็กเป็นโลหะที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ ปัจจุบันนับว่ามีความสำคัญมากขึ้นตามลำดับในระบบงานอุตสาหกรรม เพราะมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบา ทนความร้อน เป็นตัวนำไฟฟ้าและสามารถนำมาขึ้นรูปได้ง่าย สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. โลหะหนัก คือโลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า 4 กรัม เช่น ทองแดง เงิน ตะกั่ว สังกะสี และดีบุก เป็นต้น 2. โลหะเบา คือโลหะที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า 4 กรัม เช่น อลูมิเนียม และแมกนีเซียม เป็นต้น 3. โลหะผสม คือการนำโลหะตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ผสมกันในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน หรือในอัตราส่วนที่กำหนด และหลอมให้ละลายผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อให้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะนำไปใช้งาน เช่น ทองเหลือง บรอนซ์ และนิโครม เป็นต้น โลหะซินเตอร์ หมายถึงโลหะจำพวกเหล็กและนอกจำพวกเหล็ก ที่ผสมขึ้นจากกรรมวิธีซินเตอร์ เป็นวิธีการบดโลหะให้เป็นผงละเอียดและกดอัดลงในแบบให้มีรูปร่างตามที่ต้องการ นำไปอบความร้อนที่อุณหภูมิสูง วัตถุดิบที่ใช้ผลิตโลหะซินเตอร์ เช่น ผงโคบอลต์ ผงทังสเตนคาร์ไบด์ ผงไทเทเนียมคาร์ไบด์ และผงแทนทาลัมคาร์ไบด์ เป็นต้น คุณสมบัติของโลหะซินเตอร์ มีดังนี้คือ เป็นโลหะที่มีความแข็งแรงสูง ทนต่อความร้อนและทนต่อการกัดกร่อนได้ มีรูพรุนทำให้เปราะแตกหักง่าย มีน้ำหนักเบา มีความหนาแน่นน้อย และสามารถนำไปใช้ผลิตทำเป็นมีดกลึงได้ เป็นต้น ขอบคุณครับ